สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกอล์ฟ54มากันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เรามีรถหนึ่งคันมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเป็น HYUNDAI H1 2.5 ELITE นะครับผมเป็นรถยนต์ยอดนิยมของคนไทยนะครับผมมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเนาะแรงม้าอยู่ที่ 175 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 441 นิวตันเมตรนะเป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีนะครับอัตราการเร่งดีนะช่วงล่างของเจ้ารุ่นนี้เนี่ยนุ่มด้วยนะครับผมเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Venturi นะฮะผมชอบเจ้า HYUNDAI H1 มากกว่านะมันให้ความ luxury นะฮะมันให้ความสะดวกสบายให้ความหรูหรานะครับผมเป็นรถตู้ที่ผมชอบรุ่นหนึ่งเลยนะอันนี้ส่วนตัวนะครับผมและคันนี้เป็นรถบ้านนะฮะเป็นรถบ้านด้วยนะครับปีโมเดล 2017 ด้วยสภาพค่อนข้างสวยมีกุญแจ 2 ดอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามชมกันว่าไอ้เจ้าคันนี้มันมีความน่าใช้และมันมีความสวยงามอย่างไรนะฮะติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปชมตัวรถนะฮะเรามาฟังข้อมูลเจ้าคันนี้กันก่อนคันนี้เป็นรถบ้านนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 93,000 กิโลนะครับมาในรุ่น HYUNDAI H1 2.5 CRDi ELITE นะครับผมปีโมเดล 2017 นะฮะราคาอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับผมคันนี้อุปกรณ์ที่ติดรถมาก็มีคู่มือการใช้นะครับมีกุญแจให้ 2 ดอกนะฮะในส่วนของ Book Service เนี่ยทางเจ้าของเขาแจ้งว่าเขาทำหายมันหายไปไหนไม่รู้เขาหาไม่เจอนะฮะก็เลยไม่มีมานะครับผมก็มีให้เพียงเท่านี้นะมีคู่มือกับกุญแจ 2 ดอกนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาชมภายนอกนะฮะว่ามีริ้วรอยอะไรบ้างเพราะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้านะครับผมเริ่มจากที่ด้านหน้าเลยนะฮะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรอย พวกสะเก็ดหินรอยเบียดต่างๆนะครับอย่างฝากระโปรงเนี่ยก็จะมีรอยสีกระเทาะนะฮะขับรถตามรถ10ล้อนะมันก็มีหินดีดใส่นะฮะมันก็จะมีรอยสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงนะครับในส่วนของกันชนด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีริ้วรอยของการไปเบียดอะไรสักอย่างเนี่ยฮะนะมันก็จะมีรอยเบียดที่กันชนด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยทาง54ว่าเราต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะฮะในส่วนของฟังก์ชันด้านหน้าเนี่ยกระจังเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีการตกแต่งใหม่นะเขาก็เลยเรียกว่า The New นะฮะ The New HYUNDAI H1 นะครับผมกระจังจากแนวนอนนะฮะที่เป็นโครเมียมแนวนอนก็เปลี่ยนเป็นแนวตั้งที่เป็นซีกนะฮะการดีไซน์ก็จะดูสวยดูลงตัวมากกว่ารุ่นก่อนนะครับผมเพราะว่าเขาจะทำเป็นแบบ2เฉดนะเป็นโครเมียมสลับกับสีดำนะฮะมันก็เลยดูเท่นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไฟหน้าเป็นไฟแบบเดิมคือ multi reflector เป็นหลอดไส้นะฮะก็ใช้งานมาตั้งแต่รุ่นแรกอะ่ะจนมาถึงรุ่นปัจจุบันหรือไม่ใช่รุ่นปัจจุบันสิรุ่นก่อนปัจจุบันนะฮะก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะเป็นหลอดไส้ธรรมดาเป็น multi reflector ในส่วนของด้านล่างนะครับปกติแล้วจะเป็นไฟตัดหมอกนะในรุ่นปี 2017-18 เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นไฟ Daytime Running Light ก็ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองเข้ากับยุคสมัยไงเพราะว่ายุคสมัยปี 2017-18 เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น Daytime หมดแล้วอ่ะฮุนไดก็เลยต้องเปลี่ยนบ้างนะครับผมแล้วก็เรียกเขาว่า The New นะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว ลายล้อแม็กก็จะดูไฮโซขึ้นนะฮะมีการทำสีให้มันดูโครเมียมให้มันดูแบบเงาๆหน่อยนะมันไม่ใช่ล้ออัลลอยธรรมดานะมันมีการทำสีขึ้นมาให้มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของยางเองเนี่ยเจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็ใช้งานได้อีกปีกว่าๆนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่า save งบของคุณลูกค้าไปละกันเนาะก็ถือว่ายังสภาพดีอยู่นะดอกหนาๆเลยนะฮะดอกเต็มๆนะฮะคือเจ้าของเก่าเขาก็เปลี่ยนยางมาก็ใช้น้อยแล้วแหละนะฮะเพราะว่าตั้งใจที่จะขายนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของผู้บริโภคไปนะฮะถ่ายขึ้นมาด้านบนนะครับก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีติดมาที่กระจกมองข้างเลยนะเป็นแบบ LED นะครับผมก็แสงไฟมันก็จะดูสดใสดูสม่ำเสมอกันนะเพราะมันเป็น LED ไงนะครับการดูแลรักษาก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรกับมันมากเพราะว่ามันอายุการใช้งานเนี่ยมันหลัก 5 ปี 10 ปีอยู่แล้วนะสำหรับหลอด LED นะครับผมถ้าน้ำไม่เข้าไปโดนแผงวงจรมันนะตรงเนี้ยมันใช้งานได้นานนะครับส่วนด้านข้างนะฮะด้านข้างก็จะมีการตกแต่งเดินเส้นสายให้มันดูคมขึ้นนะฮะจากโมเดลก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะดูออกมนๆกลมๆหน่อยนะฮะอันนี้ก็ทำให้มันดูเด่นชัดขึ้นนะฮะพวกเส้นสายจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังเนี้ยมันก็จะดูคมดูสวยขึ้นนะฮะแล้วก็ชายบันไดด้านล่างก็จะมีการตกแต่งสเกิร์ตนะฮะไม่รู้ว่าเรียกสเกิร์ตหรือเปล่านะไอเนี่ยชิ้นเนี้ยนะครับทำให้ตัวรถมันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะถ้าคุณลองจินตนาการดูถ้ามันไม่มีชิ้นนี้เนี่ยรถมันจะดูโล้นมากๆมันจะดูไม่สวยเลยนะฮะเขาติดตั้งมาให้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มให้ตัวรถเนี่ยมันดูไฮโซมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของมือจับมือเปิดอะไรก็เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่มีระบบ keyless นะฮะเป็นกุญแจแบบมีดพับกุญแจรีโมทธรรมดานะเป็นกุญแจแบบมีดพับธรรมดาเลยนะครับผมก็จะดูแบบบ้านๆหน่อยเนาะออปชันในส่วนของตรงนี้นะฮะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาสำหรับรุ่นนี้ก็คือจะมีการเจาะช่องที่ประตูสไลด์นะครับตรงกระจกนะจะมีการเจาะช่องกระจกตรงนี้นะฮะทำให้มันแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้รุ่นก่อนหน้านี้มันจะไม่มีนะฮะอันนี้ก็คือมีการเจาะช่องมานะครับก็เอาไว้เปิดหน้าต่างเอาไว้ส่งของหยิบของอะไรเนาะจากด้านในนะฮะก็มีการเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะฮะทีนี้มาดูด้านท้ายในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้มากเท่าไหร่นะฮะแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์นะฮะพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เป็นแบบ LED นะครับในส่วนของกระจกเนี่ยก็จะมี เส้นไล่ฝ้านะครับมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะฮะในส่วนของแผงประตูด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ต่างๆติดมานะฮุนไดรุ่น Elite นะฮะแล้วก็ยี่ห้อฮุนไดโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับสวยงามตัวใหญ่ๆเลยนะฮะแล้วก็ที่กันชนด้านล่างเนี่ยก็จะมี parking sensor นะฮะซึ่ง parking sensor เนี่ยมันติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานผลิตนะฮะเพราะว่าตามรุ่น Elite เนี่ยปกติจะมี parking sensor มาให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นของติดรถมานะฮะแล้วก็สิ่งที่พิเศษกว่า Elite ทั่วไปก็คือเจ้าของเก่าเขาติดตั้งจอ DVD นะฮะปกติมันจะเป็น front CD MP3 เปลี่ยนเป็น front DVD หน้าจอสัมผัสแล้วก็ติดตั้งกล้องมองหลังมาให้ด้วยทำให้ออปชันเจ้าคันนี้เนี่ยมันเทียบเคียงได้กับรุ่น Deluxe นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะในส่วนของริ้วรอยรอบคันเนี่ยก็จะมีรอยเบียดนะฮะที่ฝั่งขวานะฝั่งขวาชายตรงเนี้ย มันจะมีรอยเบียดนะเมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วแหละนะครับส่วนด้านท้ายไม่มีนะฮะส่วนฝั่งขวาก็แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะรอยเบียดจะไม่ค่อยมีนะฮะก็จะมีแค่รอยลักยิ้มบางๆเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้ทาง54นิวัฒน์เราต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อยู่แล้วเราไม่ได้ขายสภาพนี้เราพามาชมสภาพแรกเข้านะฮะเป็นข้อดีของคุณลูกค้าคุณได้เห็นรถสภาพแรกเข้าว่าเป็นสภาพแบบไหนนะครับถ้าผมเอาไปเก็บงานแล้วเอามาถ่ายให้ชมคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะเก็บงานเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะมันมีรอยเบียดอะไรหนักๆหรือเปล่านะฮะเราก็เลยพามาชมรถเข้าใหม่กันแบบนี้เลยนะฮะแบบสดๆเลยยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะโอเคนะสำหรับภายนอกนะครับในส่วนต่อไปเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์โครงสร้างว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตามไปที่ห้องเครื่องครับ เรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรนะครับผมเป็น 2.5 CRDI นะครับผม CRDI ย่อมาจากอะไรก็คือ Common Rail Direct Injection นั่นเองนะครับผมก็เป็นคำย่อของเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดแบบ Sequential นะฮะเป็นการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลชวนหลับนะครับผมก็คือมันจะไม่มีอาการกระชากกระตุกในการระหว่างการเปลี่ยนเกียร์นะฮะก็เป็นเกียร์อัตโนมัติที่ดีนะครับผมอัตราการกินน้ำมันของรุ่นนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ 10 ต้นๆนะครับผมถ้าขับในเมืองรถติดๆเลยนะอย่างช่วงนี้กทมรถติดจัดๆเลยก็ไม่ถึง 10 โลหรอกนะฮะแต่ถ้าคุณขับเรื่อยๆปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 10 ต้นๆ 11 12 อยู่แถวๆนี้นะฮะหรือว่าผมขับไม่ดีก็ไม่รู้นะอันนี้ก็แล้วแต่เท้าแล้วแต่สภาพพื้นผิวการจราจรณตอนนั้นละกันเนาะในส่วนของโครงสร้างคันนี้โครงสร้างเดิมๆนะฮะฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับผมเป็นรถที่ใช้ในครอบครัวบ้านๆทั่วไปนะฮะอุบัติเหตุหนักๆไม่มีนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะแก้มด้านข้างสวยๆคานด้านหน้าสวยๆนะครับในส่วนของคานรับที่หน้ากันชนก็สวยๆตรงๆกันไปเลยนะฮะคันนี้ได้โครงสร้างที่ดีนะครับโครงสร้างเนี่ยแทบจะ 100% เลยนะสำหรับเจ้า HYUNDAI H1 คันนี้นะครับในส่วนของด้านข้างนะฮะ ด้านข้างนะครับผมเป็นรถตู้ทั่วไปก็คือเป็นประตูสไลด์ส่วนบานหน้าก็จะเป็นแบบทั่วไปนั่นแหละนะก็วิธีการดูก็ดูเม็ดอาร์คดูแผ่นเหล็กที่มันประกบติดกันเนี่ยคุณจะเห็นได้แบบชัดนะครับมันจะเป็น2แผ่น3แผ่นประกบทับซ้อนกันอยู่แล้วก็ใช้ตัวล็อกคือการอาร์คไฟฟ้าเนี่ยเป็นการล็อกให้มันอยู่นะฮะเนี่ยก็จะเป็นรอยอาร์คไฟฟ้าเรียงกันนะฮะรถทุกคันรถทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปรถญี่ปุ่นรถอินเดียรถอินโดนีเซียรถอะไรก็แล้วแต่นะฮะการประกอบรถจะเป็นลักษณะนี้หมดนะครับคุณดึงยางกันเสียงลงมาเนี่ยคุณจะเห็นรอยอาร์คไฟฟ้านะฮะซึ่งหน้าและหลังต้องตรงกันนะครับคุณต้องเอานิ้วสัมผัสดูนะฮะถ้าดูด้วยตาบางทีอาจจะผิดเพี้ยนสัมผัสดีที่สุดนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นเดิมๆเนี่ยรอบคันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะวิธีการใส่ก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะฮะดึงของเขาก็ใส่กลับให้เขาด้วยนะครับผม นี่นะก็ใส่กลับเข้าไปนะฮะก็ลูดมันเข้าไปเลยนี่นะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะเดิมนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับสามารถดึงได้นะฮะคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดนะครับทีนี้บานประตูสไลด์ดูยังไงก็ดูด้านบนก่อนก็ได้ด้านบนเนี่ยจะเป็นร่องสไลด์ใช่ไหมคุณก็จะเห็นตัวเม็ดอาร์คเห็นไหมเม็ดอาร์คเนี่ยมันจะเรียงตัวสวยเลยนะครับผมแล้วก็ layer ของแผ่นเหล็กเนี่ยจะเห็นได้ชัดๆนะจะไม่มีการพ่นสีทับมีการโป๊อะไรพวกนี้นะเนี่ยคุณจะเห็นได้ชัดๆเลยนะพวก layer ข้อต่อต่างๆเนาะแล้วก็สามารถดึงไอตัวยางกันเสียงเนี่ยดึงออกมาได้ดึงดูเม็ดอาร์คเหมือนประตูบานหน้าเลยนะฮะเนี่ยก็ดึงดูรอบบานเลยนะดูด้านบนก็คือดูร่องรอยของการพลิกคว่ำร่องรอยของการซ่อมตัวถังด้านบนนะฮะก็จะเป็นในส่วนของหลังคานะส่วนด้านล่างตรงนี้ก็เอาไว้ดูว่ามันมีการชนกระแทกด้านข้างไหมนะครับผมก็ดูในส่วนของซับในนะฮะถ้ามันชนหนักๆเลยโครงสร้างมันเบี้ยวเงี้ยเม็ดอาร์คตรงนี้ก็จะหายไปนะฮะมีการซ่อมแซมตัวถังนะมีรอยตัดต่ออะไรพวกนี้เนาะถ้าจะดูละเอียดก็ต้องรื้อพรมขึ้นมานะฮะไอ้พรมรองพื้นเนี่ยนะไอ้พรมด้านล่างเนี้ยก็ดึงมันขึ้นมานะครับดูว่ามันมีรอยเพาะมีรอยโป๊มีรอยเชื่อมต่อตัดต่ออะไรไหมนะฮะหรือว่าก้มดูเชสซีด้านล่างก็ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการดูคร่าวๆนะโอเคนะครับสำหรับโครงสร้างด้านข้างทีนี้ด้านท้ายเนี่ยมันจะดูเหมือนรถกระบะนะฮะทำไมถึงต้องดูเหมือนรถกระบะเพราะว่ามันไม่มีหลุมยางอะไหล่เราไม่สามารถที่จะไปก้มดูหลุมยางอะไหล่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องก้มดูใต้ท้องรถนะฮะดูรอยตัดเชื่อมต่างๆนะฮะหรือว่าดูคร่าวๆก็ดูที่หัวน็อตของฝากระโปรงเนี่ยมันมีรอยถลอกมีรอยขันอะไรไหมนะฮะร่องรางน้ำสองข้างสภาพเป็นอย่างไรซ้ายขวาตรงกันไหมเหมือนกันไหมนะฮะอย่างคันนี้สภาพสวยนะฮะสภาพสวยเลยซ้ายขวาเหมือนกันฝากระโปรงหน้าหลังไม่เคยถอดนะครับในส่วนของโครงสร้างเชสซีด้านล่างก็เดิมๆไม่มีร่องรอยของการเชื่อมไม่มีร่องรอยของการปะนะฮะเป็นโครงสร้างเดิมคันนี้ confirm ว่าโครงสร้างสวย 100% นะครับซื้อไปไม่ผิดหวังคันนี้นะฮะผมตรวจสอบมาแล้วนะครับผมเป็นรถบ้านที่สามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับโอเคนะประมาณนี้สำหรับโครงสร้างนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในนะครับผมว่าภายในมันแตกต่างจาก Elite ทั่วไปที่คนเขาใช้กันยังไงเพราะว่าเจ้าของเก่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมมานะเพิ่มฟังก์ชันอะไรให้มันใกล้เคียงกับตัว Deluxe นะฮะเดี๋ยวตามไปชมด้านในครับ ทีนี้เรามาชมภายในนะฮะเจ้า HYUNDAI H1 2.5 ELITE ปี 2017 คันนี้เลขไมล์ 93,000 กิโลราคาอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับผมภายในของเจ้าคันนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของริ้วรอยกันก่อนนะฮะเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้านะครับผมเรามาดูสภาพก่อนว่าเจ้าของเก่าดูแลดีขนาดไหนนะฮะเริ่มจากที่ตัวเบาะคนขับกันก่อนเลยนะฮะเบาะคนขับใช้งานทุกวันนะครับผมเบาะคนขับเองเนี่ยก็จะมีคราบสกปรกนะครับผมอย่างคราบขี้ฝุ่นคราบด่างคราบดำอะไรพวกนี้นะอย่าทางห้ามสิ่งแล้วเราต้องจัดการให้ฟอกให้อยู่แล้วนะในส่วนของสภาพหนังสภาพยังดีๆอยู่ไม่มีรอยแตกลายงาหนักๆไม่มีรอยขาดไม่มีแบบรอยช้ำของหนังนะฮะสภาพสวยคันนี้เบาะหนังสภาพค่อนข้างดีนะครับเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีนะคือคุณได้ไปเนี่ยก็ไม่ผิดหวังหรอกเพราะว่าอยู่ทางห้างสินเราต้องทำความสะอาดต้องเคลียร์ให้ใหม่อยู่แล้วนะฮะจะไม่ใช่สภาพนี้นะครับคุณจะได้สภาพที่เหมือนใหม่เลยนะครับผมอันนี้ก็แจ้งให้เป็นข้อมูลว่าสภาพแรกเข้ามันเป็นยังไงนะทีนี้เรามาชมออปชันกันดีกว่าว่ามีอะไรใช้บ้างนะครับผม คันนี้เป็นรุ่น Elite นะครับผมเป็น Elite ที่มีการเพิ่มออปชันเข้ามานะฮะอย่างพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยจะแตกต่างจากรุ่น Deluxe นะฮะ Deluxe จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง แต่ถ้า Elite จะได้เป็นพวงมาลัยยางนะครับก็คือยูริเทนนั่นเองนะแต่ฟังก์ชันที่ได้มาก็มี multifunction มาให้นะฮะต่างจาก Deluxe ก็คือไม่มี Cruise Control นะฮะระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติจะไม่มีนะผมก็มีแค่ multifunction เนาะในส่วนของวิทยุนะฮะวิทยุปกติจะเป็น CD MP3 นะฮะแต่คันนี้เจ้าของเขาเปลี่ยนมานะเป็น front เครื่องเล่น DVD นะฮะหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่โตมโหฬารนะครับผมคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะดูหนังได้นะฮะมันจะมีช่องเชื่อมต่อ USB นะครับแล้วก็ มีแผนที่นำทางให้ด้วยนะฮะเนี่ยคือเป็น front ที่ multifunction ดีนะครับก็จะมีในส่วนของแผนที่นำทางระบบเชื่อมต่อต่างๆนะครับคุณสามารถที่จะเล่นมันได้นะครับเพราะว่ามันเป็น front ที่มีการใส่ออปชันเข้ามานะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะเนี่ยมีระบบนำทางให้ด้วยดีงามมากนะฮะปกติจะไม่มีนะในรุ่น Elite นะฮะอันนี้แต่งมานะครับผมถัดลงมาจากเครื่องเล่นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะฮะเครื่องปรับอากาศจะเป็นแบบ manual นะฮะบิดปรับ 1 2 3 ถ้าเป็น Deluxe จะได้เป็น Air Auto นะครับอันนี้ก็จะเป็น Air แบบธรรมดานะฮะสามารถปรับร้อนปรับเย็นได้ปรับทิศทางลมได้ปรับความแรงของพัดลมได้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายเนี่ยเป็นการปรับของแอร์หลังนะฮะปรับเพิ่มลมของแอร์หลังนะครับผมในส่วนของด้านซ้ายด้านขวาเป็นปรับแอร์หน้านะจะแยกกันนะฮะจากแอร์ถัดลงมาก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อนะฮะเป็น AUX USB นะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับ front วิทยุด้านบนนะแล้วก็มีช่องใส่ของมีปลั๊กชาร์จไฟให้1ตำแหน่งหรือว่าที่จุดบุหรี่นั่นแหละนะฮะถ้าไม่ต้องการใช้ก็ถอดออกแล้วก็หาอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับผมก็จะกลายเป็นช่องเอาไว้เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะตรงนี้เป็นคันเกียร์นะครับคันเกียร์ก็จะเป็นสีเทาด้านๆนะหัวเกียร์เป็นยางนะครับหัวเกียร์เป็นยางนะในส่วนของเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์5 speed ที่มี บวกลบให้นะคุณสามารถปรับอัตราทดเองได้นะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะแล้วก็ถัดลงมาจากแท่นเกียร์เนี่ยก็จะมีเนี่ยครับที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะฮะเป็นแบบเขี้ยวล็อกนะครับแยกซ้ายขวาเลยเอาไว้วางแก้วน้ำวางขวดน้ำแรงต่างเนาะแต่ว่า ด้านบนมันก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะคือถ้าคุณนั่งกันแค่2คนด้านหน้าเนี่ยพับเบาะเสริมตรงกลางเนี่ยลงมามันจะเป็นที่วางแก้วน้ำเหมือนกันนะครับแล้วก็มีที่วางของแรงต่างเนาะแต่ถ้าคุณนั่งกัน3คนนะฮะคุณสามารถที่จะเอาตัวเบาะเสริมเนี่ยพับขึ้นไปนะฮะเพื่อเป็นพื้นที่ในการนั่งโดยสารได้นะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆคือรถตู้เนี่ยปกติมันก็จะเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะฮะแต่เจ้า HYUNDAI H1 เนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนขับเนี่ยมันจะมีที่พักแขนให้ เป็นที่พักแขนให้แยกกันนะฮะคือปกติจะไม่ค่อยมีนะรถตู้ที่เป็นแบบ Venturi อย่างเงี้ย Commuter อย่างเงี้ยนะฮะคือถ้าเป็นเบาะคนขับเนี่ยเบาะแถว3เนี่ยถ้าคุณต้องการที่พักแขนคุณต้องพับตรงกลางลงมาใช่ไหมแต่ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันมีที่พักแขนแยกออกมาให้ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะฮะผมชอบนะในส่วนของด้านบนด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่างมีที่ใส่แว่นตามีที่บังแดดนะฮะซึ่งจะมีไฟส่องแต่งหน้าให้ด้วยนะมีกระจกให้ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับในส่วนของกระจกมองหลังเนี่ยจะเป็นก้านตัดแสงธรรมดานะยังไม่ใช่ตัดแสงออโต้นะถ้าตัดแสงออโต้ต้องเป็นรุ่นท็อปรุ่น Deluxe นะฮะแต่รุ่น Elite เนี่ยได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะรถมันก็สูงอยู่แล้วคงไม่มีไฟอะไรมาสาดส่องให้มันแสบตากลางคืนใช่ไหมถ้าเป็นรถเก๋งอะโอเคแต่ถ้ารถตู้อย่างเงี้ยมันสูงนะฮะคงไม่มีไฟส่องสาดเข้ามาจนกระจกมองหลังมองไม่ได้ตรงนี้ถือว่าโอเคนะออปชั่นระดับนี้เนี่ยถือว่าครบนะถือว่าครบแล้วแหละนะครับก็เป็นรุ่นที่คุ้มราคาอย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็มีให้เพียงพอต่อการใช้งานนะก็ถือว่าโอเคนะครับผมในส่วนของวัสดุคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นบุนุ่มมานะครับเป็นบุนุ่มไม่ใช่พลาสติกนะเนี่ยจับสัมผัสดูมันจะนุ่มๆนะมันเป็นนวมนะมันเป็นนวมนุ่มๆตรงนี้ถือว่าดีนะแล้วก็มีช่องใส่ของด้านบนนะแล้วเกสใส่ของด้านล่างตรงนี้สำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะครับโอเคนะด้านหน้าก็ประมาณนี้นะฮะฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแล้วก็จะมีมือโหนจับเอาไว้พยุงตัวเอาไว้ขึ้นนะเพราะรถมันสูงนะฮะมันจะมีบันไดให้1ขั้นนะฮะสำหรับการก้าวขึ้นมานั่งบนรถนะครับผมทำให้การขึ้นลงรถมันสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองเนาะโอเคนะสำหรับด้านหน้านะฮะเดี๋ยวไปดูแถวที่2กันต่อนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับตามไปเลยครับ ทีนี้เรามาอยู่ที่แถวที่ 2 ของเจ้ารถตู้ HYUNDAI H1 นะฮะคันนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งไปคือเจ้าของเก่าเขามีการเพิ่มออปชันเข้ามาทำให้มันใกล้เคียงกับรุ่น Deluxe นะฮะนั่นก็คือมีจอเพดานมาให้นี่นะจอเบ้อเร่อเลยนะครับนี่มีจอเพดานมาให้นะฮะสุดยอดมากนะครับผมคือจอตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อจากเครื่องเล่นด้านหน้าก็ได้ หรือว่าจะแยกเล่นกันก็ได้นะฮะคือมันจะมีช่อง USB และ HDMI ให้อยู่ด้านขวาของจอเนี่ยนะฮะอยู่ด้านขวาของจอนี้นะครับผมมันจะมี USB และ HDMI เอาไว้เสียบการเชื่อมต่อต่างๆนะครับผมคุณสามารถที่จะเปิดไฟนี่เป็นไฟแสงสีฟ้าสวยงามนะกลางคืนจะดูสวยมากนะฮะเป็นไฟแบบ LED เนาะเป็น LED แบบ gaming หน่อยนะครับเป็นสีฟ้าๆนะครับผมแล้วก็คุณสามารถที่จะ source หาเนี่ยการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยคุณใส่การ์ดใส่ USB หรือว่า HDMI ก็ได้แต่ถ้าเป็น AV เนี่ยจะเชื่อมต่อกับ front ด้านหน้านะฮะก็เวลาคุณเล่น DVD ด้านหน้าด้านหลังก็สามารถดูได้แล้วจอเนี่ยขนาดใหญ่มากนะฮะตรงนี้ก็แถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมในรุ่นปกติไม่มีนะ อันนี้เจ้าของเก่าติดมาให้นะฮะเราก็แถมให้ไปเลยนะครับผมสภาพยังสวยๆอยู่สภาพยังดีๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบสำหรับเจ้าฮุนไดเนี่ยคือมันเป็นรถตู้ที่อเนกประสงค์เหมาะกันใช้ในครัวเรือนมากๆนะแบบท่านใดที่มีครอบครัวขนาดใหญ่มีคนจำนวนเยอะๆเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย9 คน 10 คนขึ้นไปอย่างเงี้ย HYUNDAI H1 เนี่ยตอบโจทย์มากนะฮะคือตัวเบาะของ Hyundai เนี่ยมันสามารถที่จะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ทั้งหมดเลยทั้ง 3 แถวเนี่ยรวมคนขับก็ 4 แถวอ่ะคือมันเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้หมดเลยทุกแถวนะฮะเนี่ยอย่างเบาะเนี่ยผมสามารถที่จะเดินหน้าขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะเพิ่มพื้นที่การนั่งโดยสารของ แถวที่3นะฮะแล้วแถวที่ 4 ก็สามารถที่จะเลื่อนถอยหลังไปอีกเพื่อเพิ่มพื้นที่การนั่งโดยสารได้อีกนะฮะคือตรงนี้ถือว่าดีมากๆออกแบบมาดีมากเลยอะทำรางสไลด์มาแบบทุกช่องนะฮะคือ เนี่ยไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรของเขานะ แต่ว่ามันก็ดีสำหรับผู้บริโภคมากๆเลยนะ บางคนเขาต้องการพื้นที่เยอะๆเขาก็เลื่อนมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีพื้นที่เยอะใช่ไหมส่วนด้านหลังเนี่ยเขาไม่ได้ใช้งานเขาก็เอาเบาะแถวที่ 4 เลื่อนไปให้สุดนะฮะแล้วก็แถวที่ 3 ก็เลื่อนกลับไปมันจะมีพื้นที่การนั่งโดยสาร แล้วก็พื้นที่ขามันก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะ ถือว่าเยอะมากแล้วก็จะมีช่องแอร์ให้นะทุกตอนทุกช่วงของการนั่งนะจะอยู่ด้านข้างนะครับเนี่ยอยู่ตรงหลังคาเนาะจะมีให้ทุกช่วงเลยนะครับมีทั้ง 3 ช่วงนะฮะก็ถือว่าดีนะครับมีปุ่มปรับแรงลม แล้วก็ปรับทิศทางลมนะฮะ มีปรับทิศทางลมด้วยนะมีเป่าเข้าตัวเป่าลงขาแล้วก็เป่าทั้งลำตัวแล้วก็ขานะฮะคุณสามารถที่จะปรับได้เนี่ยถือว่าดีนะฮะถือว่าดีมากๆคือให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะผมเลยไม่แปลกใจไงว่าทำไม HYUNDAI H1 เนี่ยคนไทยถึงนิยมนะเพราะว่ามันมีความอเนกประสงค์ในตัวของมันเอง ความหรูหราในตัวรถนะครับออปชันอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่มันเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้นะฮะแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็มีให้มาคือมันเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานนั่นเองนะมันเลยเป็นที่นิยมมากๆสำหรับคนไทยนะฮะ HYUNDAI H1 เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะแล้วก็เบาะแถวที่4นะฮะเดี๋ยวผมต้องพาลงไปชมด้านล่างนะเพราะว่าเบาะแถวที่4เนี่ยเวลาคุณจะวางของอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะปรับได้หลายอย่างนะคันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ ในส่วนของเบาะแถวที่ 4ทำไมผมต้องพาลงมาดูด้านล่าง เพราะว่าเวลาคุณจะ วางสัมภาระนะฮะอย่างวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆนะฮะหรือว่าวางถุงก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีของที่แบบรกรุงรังมากๆนะฮะคุณสามารถที่จะปรับเบาะได้นะครับเนี่ยหรือปกติถ้าคุณนั่งโดยสารน่ะเบาะมันจะอยู่ในระดับนี้นะฮะแล้วก็ไอตัวรองนั่งเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะฮะ เวลาคุณจะวางของใช่ไหมมันจะมีสลักให้ดึงตรงนี้ นี่นะ เนี่ยดึงเพื่อให้พนักไม่ใช่พนักพิงสิไอตัวเบาะรองนั่งเนี่ยมันพับเก็บขึ้นมานะฮะนี่พับเก็บขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วจะมีพื้นที่ในการสไลด์ใช่ไหมแล้วก็มากดสลักตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะสไลด์เบาะไปด้านหน้านะครับเนี่ยคุณก็จะมีพื้นที่การวางของถ้าคุณต้องการเยอะกว่านี้ คุณเลื่อนเบาะแถว3ไปอีก มันก็จะเลื่อนเดินหน้าได้อีกนะฮะซึ่งถามว่ามันดีมากเลยนะสำหรับส่วนตัวนะมันดีมากๆเลย ถ้าคุณใช้งานไม่ครบทุกเบาะเงี้ยพื้นที่การวางของเนี่ยเยอะมากนะทั้งแนวราบและก็แนวตั้งนะฮะคือมันวางได้เยอะจริงๆนะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการขนของเยอะๆโดยสารน้อยๆนะฮะ HYUNDAI H1 เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับผม คันนี้นะฮะเป็นหนึ่งรุ่นที่คุณต้องเลือกนะครับถ้าคุณหารถตู้ดีๆสักคันเอาไว้ใช้ในครัวเรือนใช้ในครอบครัวนะ คืออเนกประสงค์สุดๆแล้วนะฮะออปชันอะไรต่างๆก็ให้มาครบนะครับไม่ว่าจะเป็น multifunction นะฮะระบบเครื่องปรับอากาศนะฮะแล้วก็เครื่องเล่นที่เจ้าของเก่าติดตั้งมาให้เองนะครับคุณก็ได้ไปเลยนะทั้งชุดเลยทั้งจอเพดานทั้งเครื่องเล่นด้านหน้านะครับผมคันนี้ปี 2017 ราคา 939,000 บาทนะครับผมราคาต่างจากป้ายแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะตอนป้ายแดงอยู่ที่1 ล้าน 5 ตอนนี้อยู่ที่ 939,000นะรถ 3 ปีนะฮะเลขไมล์ 93,000 โลก็ถือว่าไม่เยอะมากหรอกนะ เป็นรถใช้งานทั่วไปนะครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะที่ 0901011019 หรือจะแวะมาชมคันจริงก่อนก็ได้ที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะฮะหรือว่าโทรมานัดกันก่อนนะครับผมเพราะว่าคันนี้ยังต้องเอาไปเก็บงานอีกนะครับเผื่อบางทีคุณเข้ามาแล้วไม่เจอรถ จะเสียใจนะแบบเสียความรู้สึกนะฮะโทรมานัดกันก่อนดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันไว้ กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะกดสั่นกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้มันมีแจ้งเตือนนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ